มาครับผมอัปเดตใหม่อีกแล้วนะครับผมกับ Doodle อัปเดตนะครับเพื่อนๆจริงๆไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่ตอนโหลดเกมเนี่ยมันขึ้น Doodle ไงก็เลยเรียกว่า Doodle นะครับผมแต่ว่าชื่ออัปเดตจริงๆไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันเป็น April นะครับเพื่อนๆในส่วนของ Pioneer Rock นะครับผมเพื่อนๆตัวนี้นะครับมันคืออ่าจะเรียกว่าไงดีจะบอกว่าเป็นสัตว์ก็ไม่ใช่จะบอกว่าเป็นเอ่อเอาเป็นว่ามันคือก้อนหินน่ะก้อนหินที่สามารถขี่ได้นะครับผมขี่ได้เหมือนกันกับรถแบบเนี้ยนะครับผมรถที่เป็นเรือเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาจะให้ unit เรามาด้วยนะ unit เนี่ยเข้ากระเป๋าเลยอัตโนมัติเพื่อนๆกดจอยเข้าเกมนะครับผมเฮ้ยมันต้องรับ quest ก่อนไหม เพื่อนๆมารับ quest ก่อนก็ได้นะครับผมกดรับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นเอา unit เนี่ยปุ๊บตัวนี้นะ Pioneer Rock อ่ะมาใส่ไว้ในทีมนะครับผมเราจะต้องใช้ตัวของเขาเนี่ยจัดการศัตรูให้ได้ ห้าพัน ตัวจึงจะได้ก้อนหินมาย้ำนะครับว่าตัวของเขาถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันไม่นับนะครับผมตัวของเขาจัดการให้ได้ ห้าพัน ตัวถามว่ายากไหมไม่ยากนะครับผมมันมีสูตรอยู่เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ผมสงสัยว่าถ้าเราเอาไป ทำ buff ได้ไหม เพื่อนๆผู้พัฒนาบอกว่าถ้าหมดอีเวนต์แล้วเจ้านี่มันจะหายไปนะครับผมเขาเขียนบอกเอาไว้อยู่นะทุกคนครับผมลองสิว่าถ้าเราเอามาสุ่ม buff จะได้ไหมเอ่ยอ๋อไม่ขึ้นใช่ป่ะเนี่ยใส่ในทีมแล้วไม่ขึ้นนะครับผมหมายความว่าทำ buff ไม่ได้นะครับคือเขากันเอาไว้แล้วนะครับอุ้ย ร้อยขวดเลยเหรอครับ ไปได้มาตอนไหนวะเนี่ยอู้ ผมมีร้อยขวดเลยนะครับผมสงสัยกรอกโค้ดเออลืมไปมีโค้ดใหม่มาด้วยรีบใส่ก่อนที่จะหมดอายุนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆอันแรกอันที่สองเดี๋ยวแป๊บนึงมันค้างอยู่นะครับผม <laughs> ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะครับผมมันก็จะค้างบ่อยหน่อยนะทุกคนอันนี้นี่มันคุ้นๆเนาะไม่รู้ว่าอันเก่าหรือเปล่านะครับผมโอเคอันใหม่ครับชื่อมันคล้ายๆกันเท่านั้นเองอันสุดท้ายครับผมเอ่อ ผู้พัฒนาตลกหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ได้ตะหลิวทองคำหนึ่งอันแล้วก็ได้เหรียญหนึ่งอัน <laughs> คือโดนแกล้งนะครับผมทุกคนโอเคเราไปดูความสามารถของเจ้าก้อนหินกันดีกว่านะครับคิดว่าน่าจะแม็กเวลห้าสิบนะเพราะก่อนหน้าเนี่ยผมลองฟาร์มแล้วนะครับผมมันไม่ขึ้นครับมันขึ้นแค่นี้นะครับผมวิธีการให้เพื่อนๆเลือกตามผมเมื่อกี้เลยนะนะครับทีนี้พอเราจอยเข้ามาใน map แล้วนะครับผมก้อนหินเนี่ยเขาใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งานก็คือหนึ่งบาทตั้งแต่ต้นเลยนะครับเราจะวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับผมประมาณตรงนี้เพราะว่าอัพ max เนี่ยบอกเลยว่าโคตรสุดผมบอกได้แค่นี้ว่าสุดมากจริงๆนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะครับผมดูไปทีละเวลนะครับโอเค เราจะไปกันแบบช้าๆแต่ชัวร์นะครับขอเปิดเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมผมยังไม่เห็นแอนิเมชันการโจมตีเขาเลยนะครับผมเอาคูณสองก็แล้วกันนะ คือหนึ่งมันช้าไปอ๋อแอนิเมชันการโจมตีไม่มีใช่ไหมมีแค่หมุนรอบตัวเองคล้ายๆกับ The Quicker นะครับผมอันนี้ cooldown อาจจะงงหน่อย cooldown บ้าบออะไรก็ไม่รู้นะครับผมสิบวินะครับ cooldown ทีนี่คือเป็นชาติเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องอัปเกรดเขาก่อนนะครับอันนี้เวลห้าสิบนะของผมเนี่ยเวลห้าสิบนะครับอัปเกรดจากเลเวลศูนย์นะครับผมไปเลเวลหนึ่งใช้เงินในการอัปเกรดห้าร้อยนะครับจากหนึ่งไปสองนะครับเจ็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับเพื่อนๆ จากเวลสองไปสามนะครับ หนึ่งจุดสองห้า เค ครับผมใช้เงินในการอัปเกรดเดี๋ยวผมขออัพตัวฟาร์มเงินก่อนกันละกันเนาะเราจะได้อัพกันแบบยาวๆทีเดียวนะครับ คูณห้าไปเลย คูณสองมันไม่เล้าหรือนะครับผมมันจะต้องเล้าใจต้องจัดไปคูณห้าครับทุกคนโอเคบอสออกมาแล้วอัพอัพอัพ อัพอัพ up and down max ไปหนึ่ง max ไปสองครับทีนี้ปึ๊บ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 กลับมาคูณหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมเพราะมันจะหลุดนะครับผมเรามาอัพต่อครับจากเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับใช้เงินในครับในการอัปเกรด สองจุดห้า เค ครับผมจากสี่ไปห้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าโอ้โหความสามารถมันโคตรตึงนะครับผมแถมใช้เงินก็เยอะด้วยนะครับผมแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะฟาร์มมือได้ถ้าเป็น Endless คือตัวมันเหมือนออกแบบมาให้เล่น Endless โดยเฉพาะอะถ้าถามว่าเอาไปเล่นแบบอื่นได้ไหมมันก็ได้ครับเหมือนผู้พัฒนาเขาเอาฮามากกว่านะครับผมอัพเป็นเลเวลห้าเพื่อนๆดูครับ damage สองพัน ครับ cooldown ศูนย์วิครับผมแล้วก็รัศมีการโจมตีแปดสิบ แปดสิบนี่มันเป็นยังไงครับมันเป็นอย่างนี้ครับคือตีตั้งแต่หน้าบ้านศัตรูนะครับผมยันหน้าบ้านเราอ่ะยันฐานเราเลยถึงนะทุกคนดูเห็นไหมฐานเราเลยนะครับผมโอ้ my god แล้วแบบโอ้โหครอบคลุมทุกทางเดินครับโอ้โหบอกเลยแปดสิบไปเล่นได้ทุก map นะครับผม damage สองพันนี่ก็ตึงมากๆครับผม cooldown ศูนย์วินี่ยิ่งดีเลยครับแถมเป็น full เอ โอ อี ด้วยแอนิเมชันการโจมตีครับเวลสุดท้ายเหมือนต้องอัพ max ก่อนเนาะมันถึงจะอลังการงานสร้างแบบนี้นะครับผมผมชอบว่ะตัวนี้คือมันแบบโอ้มันได้ทุกคน ถึงตัวมันจะเป็นก้อนหินโง่ๆก็เหอะแต่ว่าความสามารถนี่มันเกินเบอร์ไปเยอะนะครับผมโอเคทีนี้เราคูณห้าเลยนะครับผมทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะเราจะดู takedown ตรงไหน takedown คือดูตรงนี้นะครับผมอันนี้คือตัวของเขาเขาบอกว่ายังไงเมื่อกี้เขาบอกว่า ห้าพัน ใช่ไหม ห้าพัน ผมเก็บไปเมื่อกี้ประมาณเจ็ดร้อยกว่างั้นก็เก็บต่อเลยครับเราก็ปล่อยเขาไหลได้เลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราเบื่อแล้วอะเราอยากจะออกเลยทำยังไงก็กดออกได้เลยครับไม่ต้องกังวลนะครับผม teleport ไปคือนับนะ map SpongeBob Tower Defense อันนี้คือนับให้ทุกอย่างดีมากแต่ถ้าเป็น map อื่นอ่ะเหมือนจะต้องตุยก่อนถึงจะนับนะครับผมแหมผมค่อนข้างชอบระบบเขาค่อนข้างดีนะถ้าให้พูดตามตรงผู้พัฒนาคือเขาแบบเขาเขาเล่นเองแล้วก็วางแผนด้วยเขารับฟังความคิดเห็นผู้เล่นทั่วไปด้วยมันก็เลยทำออกมาได้ดีแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆอันนี้เราปล่อยไหลไปเลยนะไม่ต้องไปวางตัวอะไรแล้วนะครับผมเพราะว่าเราจะเก็บ quest ของเขาก็วางแค่ตัวเขาตัวเดียวพอ limit ในการวางตัวเดียวนะครับวางตัวที่สองไม่ได้แล้ว limit ในการวางเนี่ยเท่ากันกับ secret เลยนะครับผมแล้วเพื่อนๆดูเงาเห็นไหมเฮ้ยผมชอบดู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 ผมเขียนคำว่าซีซ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> เห็นนะเห็นนะเป็นเงานะครับผมเราเล่นอะไรของเราเนี่ยแต่เหมือนจะไม่มีเสียงนะครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราบั๊กหรือเปล่า ผมลองวางตัวอื่นได้ไหม วางพี่หมีดู พี่หมี โอเค พี่หมีมีเสียง แสดงว่าเจ้านี่ไม่มีเสียงนะครับ ผู้พัฒนาน่าจะทำงานไม่ทันนะครับผม อัปเดตแบบทีๆแบบนี้นะครับผม ไม่เป็นไร มาแค่ character กับแอนิเมชันนี่ก็พอแล้วนะครับ แถมมีของฟรีให้อีกนะครับผม สำเร็จ quest เราก็จะได้หินแบบที่ผมบอกครับเพื่อนๆ หินได้ดีนะ คือบางคนอาจจะมองว่า เอ้ย เดี๋ยวเราก็เก็บลายเส้นไปแลกเจ้ารถคันนี้นะครับผม มันไม่ใช่เก็บกันง่ายๆนะครับ กว่าจะได้ ห้าสิบนี่ก็เล่นตาเหลือก challenge ไม่รู้กี่ตา แถมบางคนไม่มีคูณห้าอีกนะครับผม มีแค่แบบของฟรีคือคูณสองเนี่ยก็ยากมากๆนะครับผม ได้หินมาขี่ฟรีๆก็เอาเหอะครับเพื่อนๆ โอเค wave ที่ สองร้อย เป็นต้นไปเนี่ยเพื่อนๆมอนมันเริ่มถึกแล้วนะครับผม เราเคลียร์ยากนะครับผม แต่ว่ายังไหวอยู่นะ แต่ผมแนะนำให้เราทำแบบนี้ครับเพื่อนๆ คือออกเข้าใหม่ เริ่มใหม่มันจะดีกว่า เพื่อที่เราจะได้จัดการมอนได้เร็วๆนะครับ อันนี้ผม take down ไป สองพัน กว่าแล้ว และก็ลืมบอกไปเลยครับผมสำหรับอีเวนต์นี้มีเวลาให้ทำแค่วันเดียวนะครับ บางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยทำไม่ทันหรือเปล่า มันก็พอมีวิธีอยู่นะ วิธีคือสำหรับคนที่ไม่มีคูณห้านะครับผมแนะนำให้หาเพื่อนที่มีคูณห้าไปด้วยนะครับ เพื่อนที่เขาทำแล้วก็ช่วยกันทำได้คือให้เขาเปิด เอ เอฟ เค เอาไว้อะคูณห้าให้เรานะครับผมหน้าที่จัดการมอนก็คือของเราคนเดียวนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าไปสองคนเนี่ยนะครับมอนมันจะถึกกว่าการไปคนเดียวนะครับผมแต่คิดว่าทุกคนน่าจะเคลียร์ได้อยู่คือความสามารถของเจ้าหินเนี่ยมันก็ดีอยู่นะครับผมก็ให้เพื่อนเขาปล่อยคูณห้าไปนะครับคนที่มีคูณสองมันก็อาจจะเก็บยากนิดนึงอันนี้เข้าใจได้นะครับผมคูณห้ามันเร็วไงมันช่วยเราเคลียร์ได้นะครับผมโอเคผมฟาร์มต่อนะอีกประมาณ สองพันสามร้อย นะครับก็จะเสร็จ quest แล้วและถ้าเพื่อนๆขี้เกียจออกเข้าใหม่นะครับเป็นสาย เอ เอฟ เค แบบต้องการปล่อยทิ้งไว้ยาวๆเนี่ยเราสามารถวางตัว slow ไปเพิ่มได้นะครับผมวาง slow ไปช่วยเขาตัวหนึ่งนะครับแต่อย่าวางตัว damage นะเพราะว่าถ้าวางตัว damage เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าสมมุติผมวางพี่หมีไปเนี่ยพี่หมีเขาก็จะลาดหมดนะครับผมเจ้าก้อนหินก็จะไม่ได้ kill นะครับผมมันก็จะไม่ได้ take down นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ตัว slow วางได้ตัวเดียวนะครับผมเพราะว่าตัว slow damage มันเบาอยู่แล้วไง take down ไป สองพันสามร้อย นะครับผมโอเคมาลุ้นกันครับเพื่อนๆคิดว่าภารกิจผมจะบรรลุไหมเสร็จไหมรอบนี้หรือว่าได้เป็นโอ้เสร็จแล้วครับผมกดรับมาเลยครับอ่าพอรับมาแล้วมันอยู่ที่ไหนอะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่ารับมาแล้วของเราอยู่ไหนนะครับผมเอ๊ะมันจะต้องไปดูตรงนู้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะอ๋อโอเคทุกคนผมเข้าใจผิด คือถ้าทำภารกิจเสร็จใช่ไหมกลายเป็นว่าไอตัวเมื่อกี้นะครับผมมันจะหายกลายเป็นรถนะครับผมใช่ไหมเนี่ยคือเราใส่ไปในกระเป๋าปุ๊บก็ไม่มีแล้วนะครับผมเอาทีนี้ ทีนี้เราจะใช้ยังไงวะ เออเพื่อนๆ เราจะขี่ก้อนหินยังไงอะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ยไม่ได้แกล้งนะเนี่ย อยู่ในอ๋อโอเคอยู่ใน item นะครับผมก็กดใส่แบบนี้เลยนะครับมันจะก็จะกลายเป็นก้อนหินในเรื่องของ speed เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า speed คือมันเท่ากันไหมคิดว่าน่าจะเท่ากันมั้งเป็น limited นะครับผมโอเคจาก unit ก็กลายเป็นก้อนหินให้เราขี่แบบนี้นะครับผมทุกคนก็น่ารักดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมมันเป็น limited ด้วยไงควรมีเก็บนะครับผมก่อนที่อีเวนต์จะหมดนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับมิสเตอร์หมึกต่อไปด้วยนะครับ